พบกับผม Luxier สุดหล่อกับ รายการ Luxier Channel Castgaming นะครับ ก็ วันนี้เรามาอยู่กับเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ เป็นเกมที่ดูน่าสนใจเลยทีเดียว เอา gamepad recommend ไม่มี gamepad อะช่างแม่งใช้เมาส์เล่นก็ได้ Vessel ก็คือเกมที่จะเล่นนี้ก็คือเกม Vessel นั่นเองครับ เป็นเกม อะไรก็ไม่รู้ รู้สึกมึงเสือกมาแนะนำเนี่ยนะ ครับ ก็คือแบบว่า ก็เป็นเกมที่น่าจะสนุกแหละ เนอะ คงงั้นแหละ เออ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า <coughs> เอา สรุปคือไอ้นี่คืออะไร หมุนไปหมุนมา หมุนนักเดี๋ยวจัดล็อกแม่งเลย อ่า มีผู้ชายคนหนึ่ง รู้สึกจะเป็นตัวเอกหลักของเราอะครับ รู้สึกนี่จะเป็นประวัติของผู้ชายคนนี้นะครับ สร้างอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เป็นตัวกลมๆ สีฟ้าๆ เหมือนเป็นหุ่นยนต์ปะ Future is here อนาคตอยู่ที่นี่ รู้สึกว่า พระเอกของเราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรวะ เหมือนเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่าง เหมือนให้ควบคุมเครื่องจักรเหรอ <coughs> ชิง แล้วเกิดโรงงานอุตสาหกรรมขึ้น เออ แล้วนี่มึงทำอะไรอ่ะ รู้สึกว่าเริ่มเรื่องชักจะไม่ดี รู้สึกว่า ไอตัวที่เขาสร้างเนี่ยครับ หุ่นทดลองที่เขาสร้างมันจะทำปฏิกิริยาสักอย่างทำให้เกิดการผิดพลาด <coughs> ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ ไม่มีคนพูดอะ เข้าใจเข้าใจว่าประมาณว่าเป็นเกมเงียบๆ คือมีแต่เสียงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ แต่ว่าตัวละครจะไม่พูดกันครับ เอ้า เกิดอะไรขึ้น <coughs> ตัวแล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อ ไอตัวนี้มันสร้างขึ้นจากน้ำนี่เอง ก็นึกว่าอะไร ไปดิไปดิ จึง เฮ้ย เฮ้ย I United Consequence The side effect of my invention behavior never case to M S P. I will need to get my equipment and get back in my lab before that photo cause any more how อ๋อ คือว่าไอตัวนี้มันนิสัยไม่ค่อยดีประมาณนั้น อ๋อ ควบคุมตามปกติเลยเนี่ย จะไปยังไงอะ ขึ้น ขึ้น ขึ้นรางน้ำได้ไหม เออ ขึ้นได้ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือตัวเมื่อกี้นะครับ คือหุ่นทดลองของมันที่สร้างมาจากน้ำ ก็ประมาณนั้นแหละ ฝนตก คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ กระโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศ ผิด ผิดเพลง ผิดเพลง <coughs> และนี่คือเดินเฉยๆว่างั้นเถอะ เอางั้นหุ่นน้ำ คงไม่มีอะไรให้สู้นะ เพราะดีว่าผมไม่เก่งเรื่องการต่อสู้อะไรพวกนี้ อย่าให้มีเลย เออ ฮะ เอ๋ ชนได้ ชน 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 เทน้ำทิ้ง สรุปเกมนี้มันให้ทำอะไรวะเนี่ย คือผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังงงๆเลย อย่าบอกนะว่า <coughs> โอ๊ย เช่นแรงดันน้ำ ไหนลองดูดิ ถ้าเกิดไปเอา กระมังเมื่อกี้มาใส่ดูจะเป็นไง เพราะมันเป็นของเดียวที่แตะได้ ดันไว้ ดันยังไงวะ ติดอีก ห่วย กูนึกว่ามันจะทำอะไรได้ <coughs> เซ็ง แต่นี่ต้องไปยังไงเนี่ย เออ งง ปีนขึ้นมา กามนุษย์น้ำ นั่นแหละ เออ เปิดดีมาก อืม เอาไงต่อดีวะ ทางนี้เหรอ หรือไปทางนี้ดี ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีอะไร เอ้า ไปไม่ได้อีก ซึ่งมึงเอาไงแน่กับกูเนี่ย เอ้ย ล่วงล่วง <coughs> E อ๋อ กด E เพื่อ ดึงชิป เรียบร้อย ปล่อย เอ้ย เอ้ย ลง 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 อ๋อ เชี่ย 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 ต้อง ต้องรีบไปเปล่าวะ เดี๋ยวน้ำไม่หมด ไปแล้ว มันทำงานด้วยระบบแรงดันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดน้ำมันมาจะทำให้ประตูเปิด อ่า ดัน ดัน <coughs> หืม อ๋อ เหยียบเสร็จแล้วไงต่อ ประตูก็เปิด เออ ดี ง่ายดี สุไอ้ ตุ๊กตุ่นน้ำนี่มัน เป็นพวกเดียวกับเราหรือไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเราวะเนี่ย กูยังงงๆอยู่เลย ทำเอียงนอ อ๋อ <coughs> รู้สึกว่ามันจะเป็น เออดี ช่วยกันกดแบบนี้ก็ดีนะครับ พี่น้องครับ ช่วยกันทำหากินมันดีนะครับ พี่น้องครับ ไปต่อเบอร์ เอ้า ไป ไปตายที่ไหนแล้วเนี่ย ค่อยๆลงครับ เดี๋ยวตก อ้า <coughs> คือยังไง <coughs> หมุน อะไรเนี่ย กูงง อ๋อ คือดู ดู ดูเพดานข้างบนครับ มันจะเป็น รู้สึกจะไม่เกี่ยวเหี้ยนะ อ๋อ อยู่นี่ <coughs> พอเหยียบบันไดนี้บันไดนี้ นี้ก็ลง เอ้า บันไดลงหมดเลย ไปเหยียบ เออ ตรงนั้น เหยียบ นั่นแหละ คราวนี้ก็ไปเหยียบตรงนี้ นั่นแหละ ทีนี้ก็ได้กลับสักที ไปต่อ ไปต่อ รู้สึกว่าเราสามารถให้น้ำช่วยได้ครับ <coughs> ก็คือน้ำเป็นเพื่อนเราว่างั้นเถอะ แต่เมื่อกี้มันไม่ต้องล็อกห้อง ห้องแลบเรากูด้วยวะ ไม่เข้าใจ จริงจุ้งเลย เอ้า แล้วมึงปิดทำมะเขืออะไรครับ ฆ่าแม่ง กำเลยอ่ะ ดัน อ๋อ นั่นแหละ ยับ เละ <coughs> ไปแบวไปแบวไปแบว พอมันตายมันก็จะกลายกลายเป็นน้ำนั่นเอง แล้วเราก็จะไปต่อได้อย่างมีความสุข เย่ Vessel Loading Map เกมนี้ก็ออกแบบมาน่าสนใจดีครับ เป็นเกมแก้ไขแนว puzzle ไม่รู้ว่า ปกติคนชอบเปล่า เอ้า แล้วประตู แล้ว แล้วถ้าเกิดประตูไม่เปิดแล้วกูจะไปยังไง แล้วจะไปยังไงอ่ะ เอาแล้วไงมึง เล่นกูแล้ว <coughs> อ่ะฮะ คือตรงนี้ยังไปได้อะ เอ้า เออ พอไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้มันก็จะสับสวิตช์ให้มันขึ้นได้ กูนี่ก็ทำไปได้นะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยครับ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยแหละว่า เขาชอบเปล่าถึงจะ ว่าแต่ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไร อะไรของมึงอ่ะ กูยังงงๆเลย อ่ามาต่อกันเลยคือเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับ แค่ว่ามันไอ้นี่ คืออันนี้เปิดได้ตามปกติใช่ปะ เราต้องไปสับสวิตช์อันนั้นให้ ให้นี่ เอ้ย ให้ เออ มันต้อง มันต้องให้ไอ้ นั่นนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ คือยังไงครับ ฮะ อะไรเนี่ย <coughs> มี มีวิธี เอา เวน ปุ่มเมื่อกี้คือปุ่ม ควยแล้วไงมึง เออ เรียบร้อย อะไรที่มันเป็นครั้งที่สองมันก็จะทำได้ง่ายๆครับ แต่อันนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เหยียบจึง เหยียบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อืม ส่วนอันนี้ก็ เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำอย่างนี้ แล้วพอเราเดินกลับมันก็จะเป็นอย่างนี้ สุดยอด ฉลาดชิบหาย ชมตัวเองก็เป็นวะ ปาไปต่อ เดี๋ยวก่อน สุปไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรได้อะ เอาไว้ทำเอี้ยง ช่างแม่ง ปล่อยไว้อย่างเงี้ย แค่เหมือนจะเป็นโคมไฟเฉยๆมั้ง ล่วง ดีจะดี ทำอะไรเนี่ย ดัน น้ำก็ขึ้นไปชิ อืม ลงมาดิ เวน ดัน ดันนิดเดียวพอ นั่นแหละ แล้วลงมา ดัน ขึ้นไปอีกหน่อย ลงมา เอา ขึ้นไป ดันอันหนึ่งแล้วกลับมา นั่นแหละ ทีนี้ก็ขึ้นไปได้สักทีหนึ่ง <coughs> ดูแม่งกระโดด กราฟิก กราฟิกก็ คือกราฟิกไม่ได้เป็นกราฟิกที่สมจริงอะไรเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ปกติเกมทุก ฮะ เจ ปกติเกมทุกเกมมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว เล่นให้สนุกก็เป็นพอกราฟิกไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้นะ สูตรทางวิทยาศาสตร์เพียบเลยเว้ย หลักการสร้างน้ำคือต้องใส่น้ำลงไปตรงนี้ แล้วก็ให้มันหล่น ตุ๊บ แล้วก็จะเกิดน้ำ ตุ๊กตุ่นน้ำขึ้นมา อืม Excellent เยี่ยม The turbine store in this room will allow me to create a fuel to assist me เครื่อง เครื่องสร้างตุ๊กตุ่นน้ำเนี่ยครับ มีอยู่ที่ห้องนี้ มันสามารถทำให้ ไอ พระเอกเนี่ยสร้าง ตุ๊กตุ่นน้ำมาช่วยมันได้ ใน ในปีนี้ ตั้งแต่ที่ฉันได้สร้าง มันขึ้นมา รู้สึกมันจะไม่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วนี่กูต้องทำไงเนี่ย อืม ชักจะงงๆ ลองดันดูก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรที่ เฮ้ย ตก ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ไม่งหาวอ่ะ เทน้ำเข้าไป เทน้ำเข้าไป เทน้ำ อืม นั่นแหละ หมุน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  พอเทน้ำเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คือตอนนี้เทน้ำตรง ลองมองดูตรงไอ้หลุมนั่นดิครับ มันจะเหมือนกับว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นมา แล้วนี่กูต้องทำอะไรต่อ ไปเหยียบสวิตช์นั้นปะ ปล่อยมือ เหยียบ เหยียบ แม่ง อ๋อ แล้วมันก็จะจะสร้างน้ำขึ้นมาจากอุปกรณ์นี้ครับ เฮ้ย สวัสดี ไอ้น้อง ชิง สวัสดีลูก เป็นไงบ้าง สบาย เวน กูไม่บอกกูว่าชนแล้วน้ำมันตายห่า ทำใหม่เลย หมุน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 สาขนาข้ามเผือกไวเลือดไวลาด คือเกมนี้มันต้องใช้คอนใช้ อะไรวะ ใช้เกมแพดนะครับ มันถึงจะเล่นได้อย่างมีความสุข เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังควบคุมเป้าทั้งสี่เป้าให้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยให้มันหมุนไปตามคันโยกเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นคันโยกเราก็หมุนได้ง่ายๆเลย ดีว่ะ ตรงนี้ไปซื้อคัน ไปซื้อ Xbox Live มาดีกว่า สร้างน้ำ สร้างน้ำขึ้นมา ทีนี้สร้างน้ำแล้วไงต่อ แล้วสร้าง สร้างน้ำแล้วสร้างอีกนะ อ๋อ น้ำแม่งตัวเบา เข้าไปเหยียบสวิตช์ให้กูได้ นั่นแหละดี แล้วตามึงหายไปไหนเนี่ยน้ำ เย่ แล้วคราวเนี้ย เหยียบดิ คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ ถ้าเหยียบไฟ สวิตช์ไฟมันจะทำให้น้ำมันมาช่วยเราหมุนได้ เออ ก็เจ๋งดีนี่ว่ะ เอาแล้วไงมึง แล้วคราวนี้กูต้องทำอะไรอ่ะ เหยียบดิ เปิดสวิตช์ไฟก่อน ขั้นแรก อุ้ย ไม่มีอะไรทำแล้วต้องกดสวิตช์ไฟไว้ เออ เออ มึง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีนี้เราก็เหยียบตรงนี้ แล้วได้มันมาตรงนี้ แล้วว่าทางนี้ นะครับ แล้วตอนเราก็จะเปิดทางได้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเบย เดี๋ยวขอ ตัดไว้ part แรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะน้อง